ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมไม่งั้นผมจะส่งนักกล้าคนนี้ไปต่อยคุณถึงบ้านไม่อะพี่ผมไม่กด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 อะไรนะน้องน้องไม่กดเหรอเอ้ยไอ้น้องจัดการดิ
โอ้ยผมขอโทษครับพี่ผมจะไม่ทำแล้วผมจะกดไลค์ผมจะกดไลค์ผมจะกดไลค์ทุกคลิปเลยผมจะกดติดตามพี่ด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยพอแล้วพอแล้ว
เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าลืมกดไลค์นะครับผมถ้าไม่อยากให้ ชะตากรรมเดียวเหมือนน้องคนนั้นนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ นิวทอดเสร็จยังเนี่ยน้องพี่อยากกินแล้วเนี่ยพี่หิวข้าว
ฮะ ยังไม่เสร็จเลย
ไหน
มันแตกโป๊ะแป๊ะโป๊ะแป๊ะอยู่เอานี้ไปกินก่อนละกัน
พี่เออหย่อมหย่อมนิวน้องรีบทอดได้ไหมเนี่ยพี่หิวข้าวยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยเนี่ยแล้วใคร
แล้วพี่ก็กินคุกกี้ไปแล้วเอ้ยใครมาเออพี่ไปเลยผมทอดเบคอนอยู่
เองสั่งของไหมเนี่ยมีคนมากดกิ่ง เออไม่ได้สั่งของครับ
อาไอ้หนุ่มขอขอขอเหรียญของเงินหน่อยเอ่อลุงทำกระเป๋าตังค์หาย
อ๋อฮะ
จะไปจะไปขึ้นรถเมล์
ลุงลุงลุงไม่มีตังค์เหรอเนี่ย
กระเป๋าตังค์ลุงหายไปทั้งกระเป๋าเลย
โอเคนั้นเดี๋ยวผมไปเอาเศษตังค์ให้
ขอบคุณมากเลย
อะไรเนี่ยลุงที่ไหนมาไม่รู้มาขอตังค์ห้าบาท เออนี่เศษตังค์ดีนะเหลือตังค์ไว้เศษเศษเล็กๆน้อยๆเออลุงครับ อ่าผมมีแค่นี้อ่ะลุง
ว่าไง เออมัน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 ถือว่ามากแล้วเออขอให้แกเป็นคนที่ใจดีมากขอให้ไปช่วยคนเยอะๆเลยนะ
นะช่วยคนจะเยอะเออ
ขอให้ขอ
อ๋อขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ขอให้โชคดี ขอให้โชค
อะไรวะเนี่ยนิวทอดเสร็จยังเนี่ยพี่เห็นทอดมาตั้งนานแล้ว
ไปแล้วเฮ้ยทำไมพี่ไม่ปีกอ่ะ
อะไร ฮะเอ้ย
เฮ้ย
เอ้าทำไมพี่ผมมีปีกเนี่ยทำไมพี่ถึงมีปีกได้วะ
นกปะเนี่ย
ลอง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 ดึงขนาดนี้โอ๊ยเจ็บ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 หรือหรือว่าเป็นเพราะลุงเมื่อกี้
จีบใครไม่ติดมา ทำไมเขามาทำอะไร
เขามาขอลุงเงินเงินพี่อ่ะลุงเขามาขอเงินพี่แล้วทีนี้เขาบอกว่าเออขอให้ช่วยคนแบบนี้ไปตลอดตลอดหรือว่าพี่กลายเป็นเทวดาต้องช่วยคนเฮ้ยพี่กลายเป็นเทวดา
ไม่ให้ตังค์ลุงเขาอะนะได้ปีกเลยนะ
นั่นดิแป๊บนึงพี่บินได้ไหมอึ๊บแป๊บนึงนะฮึอึ๊บอึ๊บเอ้ยเอ้ยนิวพี่บินได้
เฮ้ย เฮ้ย
ฮัลโหลอยู่ไหน พี่บินได้แป๊บนึงพี่เราจะลองไปบินหน้าบ้านดูนะ
งั้นพี่ไม่กินเบคอนแล้วใช่ไหม
ไม่กินแล้วมาสามสองหนึ่งฮึบเอ้ยพี่บินได้นิวดูดิเฮ้ยเย็นมากน้อง
เฮ้ยเย็นไหม เย็นไหม
เย็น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 ฟืบฟึบฟึบชึบ
เฮ้ย
เขาบอกไอ้พี่ช่วยคนอ่ะ นั้นลองไปหาอะไรกันไหมอย่างเช่นแบบไปสวนสาธารณะอะไรเงี้ย
แกล้งคน
ไม่ไม่ไม่ได้แกล้งคนไปช่วยคนช่วยคน
อ๋อว่าว่า
ไปไหมน้องเดี๋ยวเดินไปนะเดี๋ยวพี่จะไปสวนสาธารณะก่อนวูเฮ้ยบินได้มันเจ๋งจริงๆเลยนี่สวนสาธารณะ เอ้ยเดินเล่นดีกว่าเผื่ออาจจะมีคนให้ช่วยเฮ้ยเจ้าหนูเออ
เอ้ยแมวแมวลงมานะ
เออเจ้าหนูให้พี่ช่วยอะไรไหม
แมว ฮะเสียงฮะทำไมพี่มีปีกอ่ะ
อ๋อพี่เป็นเทวดาไงน้องนี่พี่มีปีกด้วยพี่สามารถช่วยได้ทุกคนเลย
เอองั้นพาเจ้าแมวลงมาให้หน่อยสิไม่งั้นแม่ตีแน่ถ้าเกิดผมทำแมวหาย
เออเดี๋ยวได้เลยเดี๋ยวพี่ขึ้นไปให้นะฮึบชืบปึ๊บ เจ้าเหมียวเจ้าเหมียวลงลงไปเร็วลงไปลงไปลงไป ลงไปลงไปสิลงไป นี่นี่เนี่ยนี่อ่ะ
เจ้าแมวกลับบ้านกันเร็วเร็วเร็ว
เออขอให้โชคดีอ้าว
เอ้ย พี่ทำอะไรเนี่ย
ก็ช่วยแมวลงจากต้นไม้แมวมันลงไม่ได้น้องเขาให้ช่วยอ่ะ
อ๋อ
เออน้องพี่รู้สึกเป็นคนดีมากเลยว่ะพี่แบบได้ช่วยคนเนี่ยรู้สึกตื้นตันใจมาก
แล้วพี่จะมีตังค์กินข้าวไหม
ๆเออ ไม่มีแหละเอาเป็นว่าได้ช่วยคนแล้วมีความสุขดีกว่าแต่เดี๋ยวค่อยหาตังค์เอาเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยบินไปขโมยตังค์คนขอขอช่วยขอทำ
ปะ ช่วยต่อได้ปะ เออ
ขอขอทำดีสักสิบรอบก่อนแล้วทำบาปหนึ่งรอบไม่เป็นไรหรอก อืมมีอะไรให้ช่วยไหมวะเนี่ย เออมันจะมีอะไรเฮ้ยนิ้ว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 เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้หนุ่ม อย่า
อะไรอ่ะ
ออกไป
เขาเออเหมือนเหมือนลุงจะโดนโจร
ออกไปไอ้หนุ่ม
โอ้ของมันเข้าไม่หมดเอาของมัน
ปล้นอ่ะ
เอ้ยรถสวยดีนะ
เข้าไม่หมด
เฮ้ย รถสวยอะไรล่ะน้องเห็นไหมนะคนแก่เขา
ไปแล้ว
เอ้า
โดนปล้นอยู่เนี่ยเอ้ยลุงไอ้ลุงคนเมื่อเช้าไง
เอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
มีเท่าไหร่
เข้ามาแล้ว
มีเท่าไหร่เอาไว้หมดมีเท่าไหร่เอาไว้หมดมีเท่าไหร่เอาไว้หมด
ไปไป พี่ไปช่วยเลยเดี๋ยวผมรอดูอยู่ไกล
เฮ้ยโทรโทรเรียกตำรวจด้วยโทรเรียกตำรวจด้วย
ไป
คุณมากเอามา
ไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยวันนึงเฮ้ยคุณทำอะไรนะคุณทำอะไรนะเฮ้ย
ไป
เฮ้ยไอตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
คุณทำอะไรเนี่ย เฮ้ยคุณ
ตัวอะไรเนี่ย
คุณคุณจะทำคนแก่ดิคุณจะทำคนแก่ดิทำอะไรคนแก่คุณทำอะไรคนแก่
โอ้ย อย่ายุ่งอย่ายุ่ง
คุณปล้นคนแก่ปล้นคนแก่เอานี่คุณยิงผมก็ไม่เข้าหรอก
อย่ายุ่งอย่ายุ่งอุ้ยอย่ายุ่งอย่ายุ่ง อุ้ยเอาเฮ้ยปืนหลุดปืนหลุด
อ้าวปืนตก ปืนตกอ่ะเออเฮ้ยจะไปไหนจะไปไหน
เอา เอาไม่อยู่ไอ้ ไอ้
นี่เนี่ยนี่เนี่ย
ไอ้รถน้ำมันหมดไอ้รถน้ำมันหมด
อ้าวกระสุนหมดไปเฮ้ยไปไปเลยไปไปไหนก็ไปไปไหนก็ไปชิว
ไม่อยู่แล้ว ไอ้ ไอ้ ไอ้ไอ้ไปอยู่แล้ว
ชิว ไปไปไปเฮ้ยลุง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 ปลอดภัยดีไหมครับลุง
ๆเอ้ย
ปลอดภัยดี ปลอดภัยดี
โดนโดนโดนยิงหน่อยหรือเปล่าเดี๋ยวผมพาไปส่งโรงพยาบาลไปไปไปเดี๋ยวพาลุงเขาไปส่งโรงพยาบาลก่อนดีกว่า
อ๋อไม่โด นๆ มันแค่ขู่ มันแค่ขู่ มันไม่ได้ยิง
เออมันไม่ยังไม่ได้ยิงเหรอโอ้โหแต่ถ้าเมื่อกี้ถ้าผมไม่มาลุงตายแล้วนะเนี่ย
ยังไม่ได้ ก็หวังว่าจะเป็น
โอเคลุงไม่เป็นไรมากใช่ปะเดี๋ยวผมเอ่อเอาเอาอาวุธไปมันไม่มีลูกกระสุนแล้วนะแต่ว่าเอาเอาแล้วไปตีลุงเขาทำไมอ้าวอ้าวคนนี้เป็นคนเลวผมต้องจัดการคนเลวจัดการคนเลวจัดการคนเลว
อุ้ยโทษ ไอ้ลุง ขอโทษลุง ผมไม่ได้ตั้งใจผมผมแค่จะตบยุง
แค่จะตบยุงแล้วไปตีลุงเขาทำไมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยลุงเขาตัวช้ำเลย
นั่นไฝกู นั่น นั่น นั่นไม่ใช่ยุง นั่นไฝกู
อ้าว
<laughs>
ลุงไฟหลุดยังเนี่ย
เออว่ะขอโทษขอโทษ
ไฟหลุดยัง
ยัง ยัง ยังอยู่ดี ยังอยู่ดี
แล้วลุงมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
เรื่องของลุง
เอา
<laughs>
สวัสดีครับ
หน้าเรา หน้าเราคุ้น ๆ นั่นน่ะ
เออไม่คุ้นหรอครับผม
ไม่คุ้น ๆ ไม่คุ้น
ไม่คุ้นไม่คุ้น
ไม่คุ้น ๆ
อืม
ไปนิวน้องพี่อยากช่วยคนอีกพี่อยากช่วยคนอีกสักห้าสิบล้านคน
เฮ้ย พี่ ผมอยากขี่คอพี่อยากอยากบินบ้างอ่ะอุ้มหน่อย
ฮะไอพี่อุ้มเองนี่นะ
เดี๋ยวให้ผมขึ้นไป
ฮึบนี่เออพี่ไม่รู้จะบินขึ้นไหมอ่ะน้องเองตัวหนักอ่ะ
เฮ้ยปีกพี่ตั้งใหญ่
มาสามสองหนึ่งเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
ขี่ได้ เอ็นไปไปไปน้องไปซื้อของกันเดี๋ยวพี่จะพาเองไปซื้อขนมเฮ้ย
อะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยโจรโจรคนเมื่อกี้นี่ว่ะแป๊บนึงแอบก่อนแอบก่อนลงลง
อืม อะไรเนี่ย
เฮ้ย
อืม
เอ้าทำไมเขาร้องไห้อะ
อืม
เอ๊ะรถรถสวยนะ
อืม
อยากขโมยรถเขาสิแล้วเขาร้องไห้ทำไมเนี่ยเออคุณครับคุณ
อืม
คุณร้องไห้ทำไมครับเนี่ย
เออผมผมผมเสียรถเสียปืนไปแล้วผมไม่มีอะไรกินแล้วจะไม่มีเงินด้วย
เอาคุณเออแป๊บนึงนะผมขอคิดก่อนอืมผมจะช่วยคุณยังไงดีเนี่ยคือตอนเนี้ยผมอยากจะช่วยทุกคนเลยเว้ยทุกคนผมอยากจะช่วยทุกคนที่ผมแบบเห็นเลยแบบประสบปัญหาอะไรเนี่ยคุณอยากตอนนี้คุณอยากยังไงคุณอยากรวยเหรอ
เออช่วย เราจะช่วยไงอ่ะ ใช่ผมอยากมีเงินไปกินข้าว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมสอนนะเดี๋ยวผมสอนนะคุณอยากกินข้าวใช่ปะเออคุณผมมันจะช่วยไงเอ้ยเอ้ยผมคิดอะไรออกแล้วอะพี่เอามีด
เฮ้ย
เอออะไรครับ
น้องน้องน้องเอามีดมาหน่อย
ฮะ
เนี่ยคือตอนเนี้ยคือคนไอ้โจรคนเมื่อกี้ ที่เราไปช่วยเขาอะทีเนี้ยพี่ทำให้เขาแบบไม่มีอะไรเลยเว้ยคือโจรโจรอะต้องไปปล้นใช่ปะ
อื
เฮ้ย
ทีนี้เขาไม่มีตังค์ทีนี้
ม
แล้ว
อืม
ปืนเขา
เขาอยากได้ข้าวกินเหรอ
เออเขาอยากได้ข้าวกินเนี่ยตอนนี้เอ้ย
จับจับส่งฮ่องกงไหม
<laughs> แต่เขาก็ไม่มีที่ทำงานหาหาเงินดิ
อืม
เฮ้ยโทษโทษ
เขาก็ต้องส่งตังค์ไปให้ครอบครัว
แต่ว่าจับส่งฮ่องกงเขาได้ข้าวฟรีนะ
แต่เขาไม่มีตังค์ส่งครอบครัวไงน้อง
คุณมีครอบครัวไหมเนี่ย
ผมมี
มีอะไร
มีแม่ที่อยู่ต่างจังหวัด
แม่แม่มีงานทำไหม
ไม่มี
แล้วแม่เอาอะไรกิน
แม่ก็เป็นคนเก็บขยะ <laughs> เช่าเช่าผม
โอ้ไม่นะคุณเฮ้ยอันนี้คุณเอามีดไป
เออ
แล้วทีนี้เข้าไปปล้นไปคุณพร้อมยัง
ผมพร้อมแล้ว
มา
ไง
สาม สองหนึ่งหยุดนี่คือการปล้นหยุดนี่คือการปล้น
ลูกค้า ใจใจใจเย็นครับ
ฟันมันเลยคุณฆ่ามันฆ่ามันเร็วคุณ
ส่งเงินมาส่งเงินมาไม่งั้นแกตาย
ลูกค้าใจเย็นครับคุณลูกค้า คุณลูกค้า อย่า อย่าครับคุณลูกค้า อย่าครับคุณลูกค้า
ตายแกตาย
คุณครับ เอา เอาไปครับเอาไป
เฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุดไปตายคุณแทงมันเลยแทง
คุณครับ เอาไปทั้งหมดทั้งหมด
ยังหมดยัง
มันเลยนี่นี่คุณทีนี้นะคุณจะได้มีทั้งตังมีทั้งข้าวกินเนี่ยคุณเนี่ยของกินเต็มเชลฟ์หมดเลยเนี่ยคุณ
พี่ปะ โอ้งั้นผมยึดที่นี่เป็นผมทำงานที่นี่แหละเป็นเจ้าของแหละ
โอเคไปนิวน้องพี่รู้สึกโล่งใจที่ทำให้คน
แล้ว
ได้ที่ทำงาน
แล้วครอบครัวของคนที่ตายไปเมื่อกี้
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราถ้าเขาเดือดร้อนเดี๋ยวเราค่อยช่วยไปน้องกลับบ้านดีกว่าไป
ปะ
ไปกลับบ้านดีกว่าเฮ้ยรู้สึกดีจังเลยแป๊บนึงน้องเดี๋ยวพี่จะพาบินไปสูงๆบินไปสูงๆ
แต่พี่ก็ยังไม่มีตังค์กินข้าวเหมือนเดิม
เอานะเดี๋ยวก็เฮ้ยน้องน้องแป๊บนึงพี่รู้สึกบินไม่ได้พี่บินไม่ได้ไม่น้องช่วยพี่ด้วยช่วยพี่ด้วยอ้า
เฮ้ย เฮ้ย